ชื่อเลยก็เพราะว่าได้ตั้งไปแล้วแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่
การแถลงข่าวครั้งที่สองของทางสมาคมศิษย์เก่านะครับคณะ
ถวายเงินให้กับ มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากให้กับมูลนิธิของเราเองคือคณะทันตแพทย์รวมทั้งกองทุนของ ศิษย์เก่าที่เราอยากจะตั้ง
ระบุชัดเจนว่าจ่ายเงินไปแล้วสองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นบาทแบ่งเป็นหกงวดนะครับและอาจารย์ก็พูดย้ำเมื่อสักครู่ว่าอาจารย์ก็ให้โอกาสอีกสองครั้งแต่เขาก็ไม่มาสิ่งที่
คือเขาหลังจากที่เขาหักค่ามัดจำพารากอนค่ามัดจำสี่หมื่นนะคะพารากอนไปแล้วแล้วก็หักค่าตั๋วไปละสองแล้วก็ เอ่อ ทำไมคนอื่นถึงได้ปฏิเสธอะไรอย่างนี้คนที่ไป
คลิปเสียงตอนนี้ก็คือว่าเขาจะมาบอกกับสมาคมเขาจะชี้แจงตรงไหนผมยังไม่เคยได้ยินจากปากเขามาบอกสมาคมว่าผมไม่เกี่ยวข้องเรื่องนี้มีแต่เขาในคลิปเสียงก็บอกไปแล้วว่าชื่อเล่นใครใครใคร
ขอขอเสริมอีกนิดนึงนะคือคือเมื่อเช้าก็ได้คลิป
ใช่ค่ะแสดงว่าเราก็รอเวลาให้เขาก่อนที่จะศาลจะไต่